สวัสดีปีใหม่ 2566 กันนะครับผมต้องกาวคริปโตนะผมขอให้ทุกคนนะครับผมปลอดภัยไร้ไข้เจ็บ และที่สำคัญนะครับผมได้กำไรตลอดปีนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้เราก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้คุยกันมานานเลยนะผมก็คือผมก็บอกว่าหลังปีใหม่เนี่ยเรามาค่อยมาคุยกันละกันนะครับผมเพราะว่ากราฟเองเนี่ยมันก็ทำแบบทรงๆอยู่ที่เดิมตลอดนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วก็ นี่เลยนะครับผม Bitget เนี่ยใครหาที่เทรดไม่ได้ หรือจะหาคนเทรดแบบเขาเรียกว่าช่วยมาเทรดนะครับผมก็ Bitget ได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคสมัครง่ายไร้ข้อกังวลนะครับผมอ่ะโอเคแล้วก็มี กาวคริปโตแซจอยนะครับผม สมัครไว้นะครับผมแล้ว เนี่ย ผมจะอยู่รอด <laughs> นั่นเองนะครับผมนะก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาดู Bitcoin นะครับผมเพราะว่าหมด time frame ปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเค เรามาดู time frame 12 มันกันนะครับผม 12 มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอ่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้คือ time frame มันเนี่ย ก็ 12 มันนะครับผมก็คือ 1 ปีเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีการขึ้นมาแล้วมีการ ลงมาครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับผมนี่ คือปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้นะครับผมมันก็ลงมาครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ปีนี้ลงอีกปื๊ดเลยนะครับผมก็เป็นการจบแบบเขาเรียกไง สามเขียวหนึ่งแดงนะครับผมว่าปีนี้อาจจะเป็นแบบ เขียวขึ้นมาตรงนี้นะครับผมเนี่ยขึ้นมาตรงนี้ อาจจะเป็นแบบขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ลงต่อปืดอย่างนี้ก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเราไม่รู้อนาคตนะครับผมแต่ว่าวางแผนไว้จะเป็นการดีที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับ แท่งเทียนตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดู time frame week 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 ได้ไหม week จบยัง อ่ะจบพรุ่งนี้นะครับผมก็เป็นวันที่2ใช่ไหมแต่ว่าเอาเป็นว่าวันนี้เราดู time frame day แล้วกันนะครับผมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมในสำหรับในวันนี้นะครับผมวันนี้ก็น่าจะทรงๆยังอยู่นะครับผมเพราะว่า คนเราเนี่ยยังแบบ เอ้ยยังไม่ตื่นกันอะไรกันนะผมยังอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองนะครับผมคนก็น่าแต่ยังไม่ได้ดูกราฟอะไรมากนะมายนะครับผมก็ สังเกตดูนะครับผมก็ยังมีการไต่เส้นตรงนี้อยู่นิดหน่อยนะครับผมนี่ก็เป็นการเส้นเทรนตรงนี้นะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็คือมัน sideway ใช่ไหม sideway ในกรอบนี้นะครับผมนี่กรอบนี้วิ่งไปเลย และกรอบนี้วิ่งมานะครับผมนี่ก็ยังอยู่ในการ sideway นะครับผมก็ยังไม่ได้เลือกทางอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย ช่วงนี้คนเนี่ยจะเริ่มซื้อของกันนะครับผมก็มี volume ค่อนข้างที่จะstable อยู่นะครับผมโอเคดู time frame week นะครับผม time frame week เนี่ยจะสังเกตได้ว่า มีการดึงค่าเฉลี่ยขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องของ volume นะครับผมที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวนะผมแล้วประกอบกับว่าทุกอย่างเนี่ยมัน ถูกเหมือนถูก reset มาแล้วนะผมมีBullish divergence มาอย่างนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ สัญญาณดีอยู่นะครับผมแล้วขอให้ปีนี้นะผมเป็นปีที่ bull run นั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอ้กราฟเนี่ยมันก็ลงมาแบบ เนี่ยลงมาขั้นสุดแล้วอะ เนี่ยตรงเนี้ยหัวตรงนี้นะผมถ้าเกิดว่าหลุดหัวตรงนี้เมื่อไหร่นะผมอันนี้คือตัวใครตัวมันละ <laughs> นะก็ประมาณนั้นนะผมสำหรับ Bitcoin ในช่วงนี้นะครับผม โอเคเรามาดูฝั่งของ Dominant กันบ้างนะผม Dominant เนี่ยจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจะสังเกตได้ว่า มันเริ่มกลับด้านนะครับผมกลับด้านนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าการกลับด้านตรงนี้นะครับผม altcoin season ไหมไม่ใช่นะครับผมมันเป็น Bitcoin season แล้ว Bitcoin กำลังจะขึ้นนะครับผมเนี่ยจะสังเกตดูนะครับผมว่ามันขึ้นจากอะไรจากการที่ว่าเอาคอยเนี่ยถูกขายออกมาเป็น Bitcoin นะครับผมเนี่ยทำให้ตลาดทางด้านบิตของ Bitcoin เนี่ยราคายังทรงแต่ว่าช่วงของเอาคอยเนี่ยจะค่อนข้างที่จะแดงเถือกเล็กน้อยนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นที่มาว่า Bitcoin Dominance เนี่ยมันได้สูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแต่ก็โอกาสที่จะพอ Bitcoin Sideway ใช่ไหม พอมันลงมาที่เอาคอยอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มที่จะเด้งขึ้นเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะต่อมาเป็นตัวที่น่าเก็บสะสมตอนนี้นะผมก็คือเจ้าตัวของ ETH นะครับผม ETH เนี่ยก็ ทรงๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในแนวรับแนวใหญ่อยู่นะครับผมเนี่ยทรงนี้ก็คือยังสวยงามอยู่นะครับแนวต้านแนวรับอยู่ก็ประมาณแถวสักประมาณ 1,000 นะครับผม 1,000 ต้นๆนะครับผมเนี่ยก็ยังมีการแบบเขาเรียกว่า ช่วงที่ผ่านมานะผมนี่ เยอะนะครับผม volume เยอะมากแล้วในส่วนของฝั่งตรงนี้นะผมก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะผมมันอาจจะทำแบบX wave อยู่นะครับผมช่วงนี้คือเป็นช่วง X wave นะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นการ sideway ที่ นานอยู่นะครับผมก็เปิดปีใหม่ปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวรอประมาณพรุ่งนี้นะครับผมว่าปิด time frame week เนี่ยจะเป็นยังไงด้วยนะครับผมส่วนอีกตัวต่อมานะผมที่น่าเก็บก็คือ BNB นั่นเองนะผมซึ่ง BNB เนี่ยก็ไม่ได้ หวือหวาอะไรนะผมแต่กลับมาที่เส้นประมาณ222นะครับผม221 222เนี่ยแถวๆ220เนี่ยประมาณนี้นะผมก็ลงมา test เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นการที่เด้งขึ้นมานะแต่ว่า ยังไม่มีอะไรแบบ เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับผมดู time frame 4 ชั่วโมงเองเนี่ยก็เป็นการ sideway ที่ค่อนข้างกรอบแคบๆอยู่นะครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของ236 ถึง 253 นะครับผมก็ยังไม่ได้มีการเลือกทางแต่อย่างใดนะครับผมก็รอให้มันหลุดไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะครับผมประมาณนี้นะโอเคโซลาร่านะผมก็หลุดมาเลขตัวเดียวนะครับผมก็ใครที่เก็บแถวๆประมาณ 7 ได้นะครับผมก็สุดยอดไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวช่วงเนี้ย มันก็จะเป็นการพักตัวแล้วแหละ ตรงเนี้ยคือมันจะพักตัวนานหน่อยนิดนึงนะครับผมก็รอดูต่อไปว่า Stoch RSI เนี่ยมันจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับผมก็ถ้าดู time frame วันเนี่ยก็จะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะมีการพักตัวก่อนเนี่ยช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะไป test ประมาณสัก 10.96 อะไรเงี้ยถึง 11 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอดูกันนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะผมก็คือเจ้าตัวของ Matic นั่นเองนะครับผมซึ่ง Matic เนี่ยก็เป็น layer 2ของ ETH นะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะผมถ้าดูในลักษณะกราฟนะครับผมในลักษณะกราฟเนี่ยก็ บอกได้เลยว่า น่าจะลงมา test อีก 0.38 นะครับผมเนี่ยลงมา test แถวๆนี้ก่อนนะลงมาเพราะว่าไอ้เส้นตรงนี้นะผมอาจจะลงมา ช่วงประมาณสัก 0.54 ด้วยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้ก่อน พอ test ตรงนี้ได้ปุ๊บใช่ป่ะถ้ามันเด้งนะครับผมถ้ามันเด้งเนี่ยก็สามารถเก็บได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่เด้งนะก็รอแถวประมาณสัก 0.38 ได้นะครับผมแต่ว่าไม่น่าจะลงต่ำมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็ <laughs> ชีวิตมันก็จะลงไปนะครับผมแล้วก็มี โปรเจกต์ใหญ่ๆนะผมของ Solana เนี่ยก็มาลง bridge ให้กับ Matic ตรงนี้นะผมก็มาใน chain นี้ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับช่วงนี้เนาะโอเคก็ พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆนะครับผมสำหรับ บิตคอยน์แล้วก็คริปโตตัวอื่นเล็กน้อยนะครับผมก็วันนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับผมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันนะครับเนี่ยก็ ไม่อยากจะเอาเรื่องหนักๆหัวเนี่ย มาคุยกันนะครับผมเอาเป็นว่า เราเนี่ยก็รอดูราคาอยู่ใช่ไหม โอเคขอให้เป็นวันที่ดีนะครับผมเป็นปีที่ดีด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ